สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวกล่องอร่อยๆไว้ทานกันนะครับนั่นก็คือเมนูหมูสับคั่วกระเทียมครับเอาไว้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆทำข้าวกล่องไปทานที่ทำงานกันนะครับหรือทำข้าวกล่องขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับรสชาติจะออกหวานๆเค็มๆแล้วก็หอมกระเทียมคั่วด้วยนะครับเพิ่มรสชาติจัดจ้านด้วยพริกน้ำปลาสำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านนะครับทานคู่กับไข่ดาวฉ่ำๆและเข้ากันสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกวันนี้ daddy ใช้หมูสันนอกครึ่งกิโลเพื่อนๆสามารถใช้เนื้อหมูส่วนอื่นก็ได้นะครับจะเป็นสันคอหรือว่าจะเป็นหัวไหล่ก็ได้นะครับต่อไปเป็นกระเทียมจีน15กลีบจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครับ ไข่ไก่นี่เราจะใช้ทำไข่ดาวนะครับประมาณ 1-2 ฟองครับ ต่อไปเป็นส่วนของพริกน้ำปลานะครับก็จะมีกระเทียมจีนประมาณ3กลีบพริกจินดาเขียวแดงหรือพริกขี้หนูก็ได้นะครับประมาณ10เม็ดมะนาวประมาณครึ่งลูกน้ำปลา3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะบุบกระเทียมให้แหลกก่อนนะครับเพื่อนๆจะใช้วิธีการตำก็ได้นะครับแต่ daddy ต้องการให้กระเทียมเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราจะไม่ตำจนละเอียดนะครับจะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเวลาเราทานไปกับหมูสับแล้วมันก็จะได้เคี้ยวกระเทียมไปด้วยนะครับก็จะได้ความหอมเพิ่มขึ้นครับ เราบุบให้แหลกแล้วเราก็มาสับแบบนี้นะครับก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วเราพักทิ้งไว้นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำพริกน้ำปลากันก่อนครับขั้นแรกเรานำกระเทียมจีนมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ ตัวกระเทียมจีนเนี่ยมันก็จะกลิ่นไม่ฉุนมากนะครับเวลามาทำพริกน้ำปลาเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำพริกจินดาเขียวแดงหรือพริกขี้หนูก็ได้นะครับมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับ ความเผ็ดนะครับแล้วแต่ความชอบเลยใส่มากใส่น้อยก็ได้นะครับต่อไปเราใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวนะครับประมาณครึ่งลูกครับ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยรสชาติจะได้ไม่เข้มจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ เวลาเราใส่น้ำเปล่าลงไปเนี่ยคลุกกับข้าวเนี่ยมันจะอร่อยพอดีเลยนะครับ รสชาติมันจะไม่เข้มเกินไปครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมหมูสับกันเลยนะครับ วันนี้ daddy ใช้เนื้อส่วนของสันนอกนะครับ มันก็จะมีตัวพังผืดที่มันติดมานะครับ เพื่อนๆจะตัดทิ้งก็ได้หรือว่าเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบ daddy ก็ได้นะครับ daddy ไม่ทิ้งเสียดายมันนะครับ ก็เลยนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าเราเอาไปสับเลยเนี่ย ตัวพังผืดเนี่ยมันจะทำให้หมูเราเป็นก้อนนะครับ ไม่ขาดจากกัน เราจะต้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำไปสับให้ละเอียดเลยครับ ตัวหมูสันนอกเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาไปคั่วเนี่ยมันก็จะแห้งหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบความฉ่ำๆหน่อย มีมันแทรกหน่อย ก็ใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสันคอได้นะครับ เราก็นำมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ พอละเอียดดีแล้วเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำไข่ดาวแบบโรงแรมกันนะครับ ขั้นแรกเรานำกระทะเทฟลอนมาตั้งไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนชาครับ แล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ เราปิดฝาอบเพื่อให้ไข่ขาวสุกก่อนนะครับ พอไข่ขาวสุกแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ เพื่อทำให้มันเกิดไอน้ำนะครับ แล้วมันก็จะอบให้ไข่แดงของเราเนี่ยมันสุกง่ายขึ้น แล้วก็ไข่แดงเนี่ยมันจะมีความฉ่ำนะครับ เราก็อบไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งเลยนะครับ พอน้ำแห้งแล้วเราก็ตักขึ้นไปใช้ได้เลยนะครับ ไข่แดงของเราก็จะเด้งดึงแบบนี้นะครับ ส่วนไข่ขาวก็จะสุกสวยงามนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มคั่วหมูสับกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เปิดไฟกลางๆนะครับ แล้วก็นำกระเทียมไปคั่วให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มหอมเราก็นำหมูสับใส่ลงไปครับ เราจะต้องขยี้หมูสับให้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ นี่นะครับ สับไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็พับขึ้นมา แล้วก็สับไปแบบนี้นะครับ หมูของเราจะไม่ติดกันเป็นก้อนครับ คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสับของเราเนี่ยแห้งเลยนะครับ ถ้าเราสับหมูละเอียดดีนะครับ หมูของเราก็จะไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ จะร่วนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนมันแห้งนะครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันยังมีน้ำอยู่นะครับ เราจะคั่วต่อไปจนแห้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ น้ำไม่มีแล้วนะครับ จะคั่วต่ออีกนิดนึงนะครับ ให้หมูมันมีรอยไหม้นิดๆนะครับ มันจะส่งกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยขึ้นครับ พอได้แบบนี้แล้วเราเริ่มปรุงรสได้เลยครับ ใส่ซอสปรุงรส ตามด้วยซอสหอยนางรม ผงปรุงรส แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายครับ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็จะช่วยให้มันหอมขึ้นด้วยครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราเตรียมตักใส่กล่องได้เลยครับ ขั้นแรกเราตักพริกน้ำปลารอไว้เลยนะครับ ตัวพริกน้ำปลาเนี่ย คลุกกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับสูตรนี้ นี่นะครับใส่ถ้วยน้ำจิ้มไว้แบบนี้นะครับต่อไปเราก็นำหมูคั่วกระเทียมมาราดลงบนข้าวเปล่าครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาวฉ่ำๆของเรานะครับ โปะหน้าด้วยหมูกระเทียมอีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายเราโรยด้วยพริกไทยป่นเพื่อเพิ่มความหอมครับ นี่นะครับตกแต่งด้วยผักชีหรือว่าต้นหอมด้วยก็ได้นะครับเล็กน้อย หรือใครจะโปะลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับหมูคั่วกระเทียมหอมๆนะครับทานคู่กับไข่ดาวฉ่ำๆเยิ้มๆนะครับมีพริกน้ำปลาเพื่อเพิ่มรสชาติจัดจ้านขึ้นนะครับใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านเนี่ยก็เอาราดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะได้เพิ่มความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ดเข้าไปอีกนะครับ พอราดเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับไข่ดาวฉ่ำๆทานคู่กันนี่เข้ากันมากๆเลยนะครับ ข้อดีของเมนูนี้นะครับเราปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก็ยังอร่อยไม่จืดชืดนะครับเวลาใครทำไปทานที่ทำงานนะครับเราทำตอนเช้ากว่าจะได้ทานอีกทีก็ตอนกลางวันรสชาติก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับหรือใครที่ทำขายนะครับก็อาจจะกังวลว่ากว่าจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมันอาจจะเย็นชืดไม่อร่อยนะครับเมนูนี้รับรองว่ารสชาติเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ